สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะวันนี้พี่ก็มาอัดดวงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้น้องๆได้ทราบกันคร่าวๆนะคะจะได้แบบว่าเอ่อเหมือนกับเป็นการที่น้องๆจะได้ทราบว่าดวงตัวเองในปีหน้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเราต้องระวังอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ราศีเมษเลยนะคะพี่ทำการเปิดไพ่ดูสดกันเลยนะคะก็ต้องบอกว่าในราศีเมษนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยเรื่องที่ต้องระวังเรื่องแรกขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะกลับกลายเป็นว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะในปีหน้าเนี่ยคนในราศีเมษอ่ะ หน้าไพ่ที่ขึ้นน่ะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลนะคะเป็นเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยขึ้นเลยบอกว่า เออในปีหน้าเนี่ยกลายเป็นว่าแบบจะดูแลตัวเองน้อยลงนะคะหรือเอ่ออาจจะแบบ enjoy ในเรื่องการทานอาหารหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้มันกลับกลายเป็นว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะหรือน้ำตาลในเลือดที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะในหน้าไพ่มันขึ้นด้วยว่าเอ่อคนในราศีเมษเนี่ยก็รู้นะคะว่าแบบเออบางทีการทานอาหารแบบนี้มันไม่ดีแต่ก็อดทานไม่ได้อีกเรื่องนึงคนราศีเมษนะคะพยายามเอ่อปล่อยสัตว์บ่อยๆนะคะเป็นเพราะว่าดูเหมือนกับว่ามีอุบัติเหตุจุกจิกจุกจิกเกิดขึ้นได้ในชีวิตด้วยนะคะขึ้นเรื่องแรกไปแล้วนะคะเรามาดูในเรื่องที่สองนะคะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะของคนราศีเมษในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคนในราศีเมษนะมันขึ้นบอกว่าคนราศีเมษเนี่ยยังมีความเครียดในเรื่องเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะถึงที่ว่าเป็นในสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย คนราศีเมษก็จะ มีความวิตกกังวลค่อนข้างมากแต่ต้องบอกว่าในช่วงถ้าเราแบ่งจากหน้าไพ่เนี่ยจะเห็นตรงที่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะเอ่อความวิตกกังวลเนี้ยมันส่งผลดีในแง่ตรงที่ว่าจะมีความค่อนข้างระมัดระวัง เอ่อจะค่อนข้างระมัดระวังว่าจะใช้จ่ายเงินจะทำอะไรเนี่ยมีการวางแผนทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยสามารถจะรู้สึกว่า flow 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 ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงจะรู้สึกว่า flow ได้ยังไงซะก็ควรระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการเงินไว้ก่อนนะคะคือเคร่งครัดการเงินไว้นะคะก็จะถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะคะทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยจะเห็นถึงความค่อนข้างคล่องในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินเกิดขึ้นบ้างนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับการงาน การงานของคนที่เกิดในราศีเมษนะคะ ในหน้าไพ่มันขึ้นเลยนะคะบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยคนราศีเมษในปีนี้นะคะในเรื่องของการงานกลับกลายเป็นว่ามีความรู้สึกตลอดนะคะว่าเออเหมือนกับว่าเราไม่อยากทำงานที่เก่าละหรือไม่อยากทำงานในที่ปัจจุบันแล้วเป็นไปได้เนี่ยรู้สึกอึดอัดใจอยากจะหาที่ใหม่คือในความคิดของคนราศีเมษนะมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้สิ้นสิ้นไร้ไม้ตอกนะเราก็น่าจะพอเอ่อหาอะไรทำเป็นของตัวเองได้ถ้าเกิดว่าใครจะลงทุนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพนักงานบริษัทแล้วจะลงทุนเนี่ย เอ่อพี่กระติ๊บไม่แนะนำเลยถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำงานของตัวเองมาก่อนแล้วอยู่ดีๆแบบว่าเครียดเรื่องงานประจำมากๆอยู่ดีๆจะลาออกเลยเพื่อไปหางานอันนี้เสี่ยงมากๆเป็นเพราะมันขึ้นเลยว่าถ้าเกิดแบบว่า ทำแบบนี้มีแนวโน้มตรงที่ว่าจะขาดทุนได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าประมาณการรายได้ไว้เท่าไหร่เนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะดังนั้นเนี่ยท่านที่ ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องวางแผน A แผน B แผน C ว่าเออถ้าเกิดว่าเกิดอย่างนี้ขึ้นเราจะทำอะไรยังไงนะคะคือวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับการบุกตลาดการลุยตลาดไว้นิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ยังสร้างรายได้ให้อยู่นะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาถึงเรื่องความรักนะคะในเรื่องความรักของคนในราศีเมษเนี่ยก็ต้องบอกว่าในในคนโสดเนี่ยจะรู้สึกแบบว่าปีนี้เราก็ยังเป็นปีที่โสดต่อไปก็อาจจะรู้สึกรำคาญใจอยากจะแบบมีใครสักคนนึงแต่ถามบอกว่ามีไหมก็ต้องบอกเลยว่าเออที่ไม่มีเนี่ยเป็นเพราะว่าคนราศีเมษเนี่ยไม่ได้รับเข้ามานะคะเหมือนกับว่าเจอแล้วคุยแล้วแล้วปรากฏว่าเหมือนกับเขาทำอะไรให้เราเห็นสักอย่างว่าเอ้ยมีซัมติงเราก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าไม่อยากจะรับเข้ามาในชีวิตละเราก็เลือกที่จะตัดคือในปีหน้าเนี่ยคนราศีเมษเป็นคนตัดสินใจเร็วแล้วก็ตัดอะไรออกไปจากชีวิตเร็วนะคะดังนั้นถ้าจะตัดอะไรออกไปจากชีวิตเนี่ยคือสำรวจดูให้แน่นอนก่อนว่าไอ้ที่เราคิดไอ้ที่เราเห็นน่ะมันถูกต้องจริงๆคือถ้าไม่งั้นน่ะอาจจะมาเสียใจได้แต่ถ้าเกิดในคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วเนี่ยอาจจะมีบุตรกระทันหันได้ก็ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดในคนที่ เอ่อต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้แบบความรักมีหลากหลายใช่ไหมคะถ้าเกิดในคนที่รักเพศเดียวกันถ้าเกิดถามบอกว่าในเรื่องความสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องมีลูกแล้วเป็นเรื่องอะไรล่ะก็เป็นเรื่องปากเสียงถึงรักกันอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีๆบทจะนอยทะเลาะกันมีปากเสียงก็มีกันได้เรื่อยๆนะคะเป็นเพราะว่าในหน้าไพ่มันขึ้นเป็นในลักษณะตรงที่ว่าบางทีสถานการณ์ระหว่างเรากับคนรักบางอย่างบางทีมันก็มีเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้นที่ทำให้แบบอาจจะดูเหมือนกับว่าไว้เนื้อเชื่อใจกันลำบากก็เลยทำให้ทะเลาะกันในปีหน้า ไพ่ขึ้นลอยๆเหมือนกับว่า มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างให้แฟนก็ไม่ได้ว่า จะพูดในลักษณะว่าไม่ให้ไว้ใจแฟนหรอกนะคะแต่ในการเซ็นเอกสารทุกอย่างเนี่ยให้คนที่เป็นราศีเมษอ่ะตรวจเช็คดูให้รอบคอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปเป็นเพราะว่าดวงของคนราศีเมษเนี่ยในการเซ็นเอกสารที่เป็นนิติกรรมสัญญาต้องตรวจดูให้เรียบร้อยเพื่อความไม่เสียเปรียบนะคะกล่าวโดยสรุปคนที่อยู่ในราศีเมษในปีนี้เนี่ยเหมือนครึ่งปีแรกครึ่งปีแรกจะเครียดจัดครึ่งปีหลังจะชิวๆดังนั้นก็ถือว่า ดูแลตัวเองแล้วก็ ระมัดระวังอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างเข้มงวดในในช่วงครึ่งปีแรกซึ่งก็ถือว่าดีค่ะครึ่งปีหลังเราก็จะรู้สึกว่าผ่อนปลนกับตัวเองได้หน่อยหรือรีแลกกับตัวเองได้หน่อยนะคะเรื่องที่ระวังก็มีเท่านี้ก็จบราศีเมษแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกๆท่านมากที่เข้ามาฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกระติ๊บน้อยtrendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ